อยู่ด้วยกันมาสิบปีไม่มีลูกจะหมดใจไปจากกันได้ไหมคะแยกห้องกันนอนมาหลายเดือนแล้วค่ะ มันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เวลา เวลาเรารักกันเนี่ยเราก็จะมีการกระทำคำพูดพฤติกรรมที่มันทำให้เรารู้สึกดี ความรักนะครับต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ต้องทำความเข้าใจความรักก่อน ความรักมันหล่อเลี้ยงด้วยความรู้สึกความรู้สึกหล่อเลี้ยงด้วยการกระทำเมื่อใดก็ตามที่มีการกระทำที่ดีเกิดขึ้นคำพูดที่ดีพฤติกรรมที่ดีการกระทำที่ดีเกิดขึ้นความรู้สึกดีก็จะเกิดขึ้น เมื่อความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นความรักก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมสรุปง่ายๆความรักมันเกิดขึ้นได้เมื่อมีความสบายใจเท่านั้น แน่นอนพฤติกรรมการกระทำที่ดีมันก็จะก่อให้เกิดความสบายใจแน่ๆความสบายใจตัวเนี้ยเป็นเหตุปัจจัยสภาพแวดล้อมที่มันจะทำให้ความรักเกิดขึ้นได้ แต่กลับกันตรงกันข้ามกับความสบายใจคือความอึดอัด ไม่ว่าจะเป็นคำพูดพฤติกรรมการกระทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เกิดความอึดอัดเกิดขึ้น ความอึดอัดตัวนี้มันก็จะเปรียบเสมือนมะเร็งของชีวิตมะเร็งกัดกินชีวิตอย่างไรความอึดอัดใจก็จะกัดกินความรักเช่นนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าวันนี้เรารักกันมาสิบปีไม่มีลูกแล้วเราจะจบลงได้ไหมถ้าเรามีการแยกกันนอนหลายเดือนแล้วมันอึดอัดไหมล่ะ ผมว่าคนรักกันอยู่ด้วยกันแยกกันนอนอึดอัดนะ แค่นอนอยู่ข้างๆกันไม่ถูกเนื้อต้องตัวกันไม่กอดกันนี่ก็อึดอัดแล้วนะ เพราะฉะนั้น เรากำลังสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้ความรักมันเจริญงอกงามหรือเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้ความรักมันกำลังหายไปอยู่ เราสามารถดูได้ครับ ไม่ต้องถามใครเลยรู้วิธีการนี้รู้เรื่องนี้เรื่องเดียวเราสามารถไปพิจารณาความสัมพันธ์ของเราได้เลย ว่าความรักของเรามันกำลังดีอยู่แล้วหรือมันกำลังนับถอยหลังแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็ถามตัวเองทีนี้เมื่อเราเห็นภาพมันแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้อาจารย์บอกมาแบบนี้ความสัมพันธ์มันเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็ถามตัวเองทีนี้เรายังต้องการเขาอยู่ไหมเรายังอยากมีเขาอยู่ไหมเรายังอยากรักกันอยู่ไหมเรายังอยากเดินหน้าด้วยกันอยู่ไหมถ้าคำตอบคือใช่ จงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันซะ ถ้าวันนี้คุณเลิฟยังอยากมีเขาอยู่สิ่งแรกที่เราต้องทำขอขมาเขาเลยครับ ไปขอขมาเลยครับการขอขมามันคือการเคลียร์ปมในใจมันคือการ Big Cleaning Day มันคือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ แต่มันเป็นการทำความสะอาดความรู้สึก การขอขมาเป็นเรื่องที่ดีมากมันจะเป็นการต่ออายุไขให้กับความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ สำหรับใครที่กำลังระหองระแหงยังไม่ได้ถึงขั้น เลิกลา การขอขมามันจะเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมมันจะเป็นการต่ออายุไขเป็นการแก้ไขปัญหาแล้วทำให้ ความรักความสัมพันธ์เราสามารถเดินหน้าไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ใดที่มันจะจบมันจะขาดแล้วการขอขมามันจะเป็นการ เชื่อมโยงแล้วก็รักษารอยรั่วได้ แต่แต่จะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อนี่อีกเรื่องนึงแต่